ทรงเจดีย์บางขุนพรหม ทรงเจดีย์ องค์เจดีย์บางขุนพรหม หาดูได้ยากครับ เนื้อหนึกนุ่มนี่ ทรงเจดีย์ เห็นปั๊ม รอยปั๊มครับ ทรงเจดีย์ คาบกุครับ หาดูได้ยากครับ ทรงเจดีย์บางขุนพรหม สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งทรงเจดีย์ครับ บางขุนพรหมครับ หาอยู่ได้ยาก ทรงเจดีย์บางขุนพรหม สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งหาดูได้ยากครับ คาบขวดเนื้อหนึกนุ่มครับ สวยที่สุด หาดูได้ยากทรงเจดีย์ บางขุนพรหม สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้สวัสดี